เจมี่ วาร์ดี้ กองหน้าตัวเก๋าของเลสเตอร์ซิตี้ ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าอายุจะเข้าใกล้เลข 40 แล้ว โดยในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามที่เลสเตอร์เปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ส 1-1 วาร์ดี้สามารถโหม่งประตูตีเสมอให้ทีมได้ในนาทีที่ 57 หลังจากที่เปโดร ปอโรทำประตูให้สเปอร์สนำไปก่อนในนาทีที่ 29 ทำให้ทีมน้องใหม่สามารถแบ่งแต้มได้สำเร็จ วาร์ดี้ซึ่งจะมีอายุครบ 38 ปี ในเดือนมกราคมนี้ ยังคงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และความฟิตของร่างกาย โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข ตราบใดที่ผมยังดูแลตัวเอง และขาของผมยังรู้สึกดี ผมก็จะเล่นต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นอกจากนี้ วาร์ดี้ยังเผยว่า เขาไม่ได้ทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมมากนัก แต่เน้นการดูแลร่างกายให้ดีที่สุด ทั้งในสนามฝึกซ้อมและที่บ้าน โดยเขาได้ติดตั้งห้องสำหรับการบำบัดด้วยความเย็นที่บ้าน ซึ่งช่วยให้การฟื้นตัวของเขาเร็วขึ้น ทำให้เขาสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีได้ ประตูที่วาร์ดี้ทำได้ในเกมนี้ เป็นประตูที่ 8 ของเขา ในนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก มีเพียงโมฮาเหม็ด ซาลาห์เท่านั้นที่ทำได้มากกว่า โดยซาลาห์ทำได้ 9 ประตู วาร์ดี้ยังเป็นผู้ทำประตูที่มีอายุมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในนัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีก รองจากเท็ดดี้ เชอริงแฮม ที่เคยทำประตูให้กับเวสต์แฮม เมื่ออายุ 39 ปีในปี 2006 การดูแลร่างกายอย่างเข้มงวดของวาร์ดี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขายังคงสามารถแข่งขันในระดับสูงได้ แม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้นก็ตาม และเขาก็ยืนยันว่าจะพยายามเล่นให้ได้นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้